สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยนำลงข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่นี่ขอเสนอข่าวเลือกปืนใหญ่ Benjamin Sesko สาวกปืนใหญ่สอแววได้เฮดังๆ เพราะล่าสุด Benjamin Sesko หัวหอกเนื้อหอมแอร์แบลไลป์ซิกมีข่าวอยากมาอาร์เซนอลถึงแม้ได้รับความสนใจจากทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีเช่นกันก็ตาม Benjamin Sesko กองหน้าดาวรุ่งคนเก่งของแอร์แบลไลป์ซิกสโมสรชั้นนำในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีลงเลือกที่ย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากเดอะมิเรอร์สื่อดังเมืองผู้ดีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาเซนโก้ถือเป็นผู้เล่นที่เนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งณเวลานี้โดยได้รับความสนใจจากทั้งอาร์เซนอลเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งล่าสุดเดอะมิเรอร์ระบุว่าไอ้ปืนใหญ่คือสโมสรที่หัวหอกทีมชาติสโลวาเนียซึ่งมีส่วนสูงถึง 195 เซนติเมตรเลือกปัจจุบันเซนโก้เหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นเรดบูลอารีนายาวถึงซัมเมอร์ปี 2028 แต่ไลป์ซิกมีความยินดีที่จะขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกันหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมซึ่งเชื่อกันว่าไลป์ซิกตั้งค่าหัวเซนโก้ไว้ที่ราว 45 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,115 ล้านบาทสำหรับฤดูกาล 2023 ที่ผ่านมาเซนโก้ซึ่งมีอายุครบ 21 ปีในวันศุกร์ที่ 31 พฤษภาคมลงเล่นให้ไลป์ซิกรวมทุกรายการ 42 นัดทำได้ 18 ประตูกับ 2 แอสซิสต์เอาละครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามในช่อง Sport News ทีเด็ดของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ